น้องๆนี่คืออาจารย์นินะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาแพทย์แผนตะวันออกของเราค่ะ อาจารย์คะ เราสามารถเอาสมุนไพรไปทำเป็นอะไรได้บ้างคะ
โอ้โหทำได้เยอะแยะเลยค่ะ ทั้งรูปแบบของเป็นยาเม็ดนะคะ ยาแคปซูลนะคะ แล้วก็ยังเอาไปทำเป็นยาใช้ภายนอก พวกครีมขี้ยาขี้ผึ้งได้หมดเลยค่ะ ได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราอยากจะดัดแปลงอะไรก็ได้หมดค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะ ให้พวกเราได้ลองทำครีมทาแก้แพ้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมสารเคมีอะไรไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นสารสกัดสมุนไพรของคณะเรา ถ้าน้องๆเข้ามาเรียนตอนปีหนึ่งนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาเภสัชกรรมไทย ซึ่งก็จะต้องเรียนรู้พวกเครื่องยา สรรพคุณตัวยาต่างๆ รวมไปถึงวิธีการปรุงยาแบบดั้งเดิมด้วยค่ะ ถ้าน้องๆมีความสนใจในสมุนไพรตัวไหนนะคะ น้องก็สามารถที่จะเอาสมุนไพรตัวนั้นมาปรุงยาตามภูมิปัญญาได้เลย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือน้องต้องรู้ด้วยว่าสารสกัดที่เราสกัดได้มาเนี่ยมีสรรพคุณสอดคล้องกับตำราการแพทย์แผนไทยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงต้องมีการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพ และความปลอดภัยของมันก่อนด้วย ฟังแบบนี้อาจจะดูเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่น้องๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ในรายวิชาการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพของสมุนไพร การประเมินประสิทธิผลและความปลอดภัยของสมุนไพรเมื่อชั้นปีที่สี่ค่ะ พี่ขออวดนิดนึงทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่อาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ในสาขาแพทย์แผนตะวันออกของเราร่วมกันทำขึ้นมา อันนี้วางขายจริงที่คลินิกของเราด้วยนะ
อืม
ถ้าน้องๆเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ นอกจากน้องๆจะได้เรียนวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว น้องจะได้เรียนการสร้างแบรนด์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ทรัพย์สินทางปัญญา สิทธิบัตรนวัตกรรมด้วยค่ะ แต่เราไม่ได้ให้น้องๆแค่เรียนนะ น้องจะต้องลงมือทำจริงด้วยคือเมื่อชั้นปีที่สี่นะคะ น้องจะต้องมีการวิจัย แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของน้องขึ้นมาตัวหนึ่ง เมื่อเราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วนะคะ น้องสามารถเอาผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยไปจดสิทธิบัตรเพื่อเป็นเจ้าของสูตรตำรับนั้นเองได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง พอฟังมาถึงตรงนี้ สนใจอยากจะเข้ามาเรียนกับพี่บ้างหรือยัง
สนใจแล้วครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปุกกี้จะพาไปดูที่ห้องผลิตยาของสาขาการแพทย์แผนตะวันออกกันค่ะว่า เราสามารถนำสมุนไพรมาทำยาในรูปแบบไหนได้บ้างค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะในห้องผลิตยาของเราอะค่ะ เรามีอุปกรณ์ในการทำยาแบบไหนบ้างอะคะ
ก็ในตรงนี้นะคะเราจะมีเครื่อง ยาการเครื่องผลิตแคปยาแคปซูล
ค่ะ
นะคะก็คือ เราจะมีแคปซูลเปล่าแล้วก็มียาสมุนไพรที่เราต้องการที่จะเอามา fill ลงไปในแคปซูลนี้นะคะก็คือเครื่องนี้เป็นเครื่อง
ค่ะ
fill แคปซูลนะคะแต่ก่อนที่เราจะเอาผงยาใส่ลงไปในเครื่องนี้นะเราต้องเรียงแคปซูลก่อนเพื่อให้เป็นรูปแบบแบบนี้ นะคะ
อืม โอเค
โดยเครื่องนี้จะเรียงช่วยเรียงให้เรานะคะก็คือเราจะเอาแคปซูลเปล่าๆอันนี้นะคะใส่ลงไปในนี้ก่อน แล้วทีนี้เราก็จะกดตรงนี้อ่ะลองลองกดกดแรงๆเลยนะ กดเข้าไปดันเข้าไป ทีนี้แคปซูลที่ที่เราเรียงไว้ตรงนี้นะคะมันจะร่วงลงมาตรงนี้ก็คือแคปซูลมันจะมีส่วนของตัวที่จะบรรจุยาลงไปนะคะกับตัวฝาปิด นะคะเครื่องก็จะเรียงให้เราแบบนี้นะคะ เราก็มาเช็คดูว่ามันครบไหมเพราะเผื่อบางทีมันไม่ครบนะคะ ทีนี้เราก็เอามาใส่เครื่องนี้ โอ้ยผิด
ถูกถูกด้านไหมคะเนี่ย
นี่ด้านนี้นะคะมันมีมันมีมันมีปุ่มตรงนี้ ให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสียบขาลงไปเลยนี่ ขั้นตอนนี้เรากำลังจะแยกระหว่าง body กับ cap ออก เพื่อที่จะเปิดฝานั่นเองนะคะเปิดฝาแคปซูลอ่ะทีนี้นะคะเราก็เทผงยาที่เราชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะอันนี้เป็นผงยาสมุนไพรขมิ้นชันนะคะแล้วก็เทลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยเลยอ่ะปุ๊กกี้เกลี่ย เกลี่ยให้ให้ลงไปในช่องแต่ละช่องค่ะก็คือในช่องนี้เราจะมีตัวแคปซูลใช่ไหม เราพยายามเกลี่ยให้หมดทีนี้เราก็ ปิดฝาตรงนี้ลงมาเพื่ออัดให้ผงยามันแน่น หลังจากที่เรา fill ตอกแคปซูลแล้วนะคะเครื่องนี้จะเป็นเครื่องตอกยาเม็ดนะคะก็คือ ถ้าสมมติเรามีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเดี่ยวหรือสมุนไพรเป็นตำรับนะคะที่เป็นยาสมุนไพรยาแผนไทยมันจะเป็นตำรับก็คือมีสมุนไพรหลายๆชนิดรวมกันเป็นตำรับแล้วก็นำมาบดให้เป็นผงละเอียดนะคะแต่ทีนี้เราจะเอาเป็นผงอันนี้มาตอกเป็นเม็ดเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องผสมกับ diluent หรือสารเติมตัวอื่นลงไปด้วยนะคะอย่างเช่นแลคโตสนะคะแลคโตสนะคะเอามาผสมกันให้เข้ากันตามสัดส่วนที่เราคำนวณเสร็จแล้วเราก็อาจจะใช้ binder นะคะก็คือเป็นตัวช่วยยึดเกาะให้ผงยาเป็นก้อนเปียกแล้วก็ไปทำเป็น granule ซึ่งเขาเรียกว่าการ ผลิต granule แบบชนิดเปียกนะคะแล้วค่อยนำไปผสมกับสารเติมเติมเต็มชนิดอื่นนะคะ อย่างเช่นสารช่วยไหลนะคะ เพื่อให้ผงยาเราเนี่ยมันไหลลงไปจาก ส่วนตรงนี้คือส่วนที่เราผสมทั้งหมดแล้ว ถ้าเราเติมสารช่วยไหลด้วย ผงยาก็จะไหลลงมาที่ ที่เบ้าได้ดีนะคะ เพื่อที่จะเจาะตอกเป็นเม็ด มันจะมีแม่พิมพ์อยู่ตรงข้างล่าง แล้วก็มีสากตอกนะคะ ซึ่งจะใช้แรงอัดตอกลงไปเพื่อให้ผงยาที่เราผสมกันอะออกมาเป็นเม็ดแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดู ให้เครื่องทำให้ดูนะคะ นะคะ ผงยาจะหล่นจากตรงนี้ไหลลงมา ที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสากตอกลงมาตอกมาเป็นเม็ด ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราตอกยาเม็ดแล้ว หรือเราทำยาแคปซูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องประเมินคุณภาพยาก่อน เพื่อให้มั่นใจว่ายาของเรามีประสิทธิภาพในการที่จะรักษา นะคะ อย่างเช่นเราต้องมีการประเมิน ดูการเบี่ยงเบนน้ำหนักของเม็ดยา หรือว่าการ หาความแข็งของเม็ดยานะคะ หรือว่าการทดสอบความกร่อนของเม็ดยา เพื่อให้ มั่นใจว่ายาเม็ดยาของเราอ่ะมันมีความแข็งแรงทนทานต่อการขนส่ง ต่อการเทเทหลายๆครั้งของยาถ้าเป็นกระปุก มันจะมีการเทใช่ไหมคะ ยาอาจจะมีการกระแทกกัน หรืออาจจะมีการกระทบกระเทือนจากการขนส่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมีการทดสอบความกร่อนของเม็ดยาก่อนว่ามันสามารถทนทานต่อการกระแทกได้นะคะ เพื่อให้เม็ดยาของเราสวยไม่บิ่นไม่แตกนะคะ ก็คือเครื่องนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเอาเม็ดยามาเข้าเครื่องเพื่อให้เครื่องทำงาน แล้วก็เอาไปหาน้ำหนักก่อนและหลังว่ามีการเกิดการแตกเสียหายไหม นะคะ แล้วก็ทดสอบคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ควรจะไม่ไม่ไม่ควรเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายานั้นผ่านในการทดสอบความกร่อนนะคะ ทีนี้อีกเครื่องหนึ่งที่เราจะทดสอบนะคะ ก็คือทดสอบการแตกตัวของเม็ดยา ก็คือเมื่อเรากินเข้าไปแล้วในกระเพาะอาหารของเรานะคะ ยาจะต้องมีการแตกตัวก่อน อย่างเช่นยาเม็ดแบบนี้นะคะ เมื่อกินเข้าไปเป็นเม็ดยาจะต้องโดนน้ำกรดในกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ ยาจะต้องแตกตัวก่อน แล้วก็จะละลายเพื่อที่จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปออกฤทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการทดสอบก่อนว่ายานี้มีสามารถแตกตัวได้เมื่อกินเข้าไป ก็คือจะมีการจำลองกระเพาะอาหารของเรานะคะ ก็คือเครื่องนี้จะเป็นเครื่องวัดทดสอบการแตกตัวของเม็ดยา อ่า ก็คือจะมีการจำลองเป็นน้ำ น้ำกรดในกระเพาะอาหาร น้ำย่อยในกระเพาะอาหาร แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิในตามร่างกายของเราก็คือ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็ทดสอบก็คือเอาเม็ดยาใส่ลงไป แล้วก็ให้เครื่องเขย่า ก็คือเหมือนเวลาเราเคลื่อน เอ่อกระเพาะอาหารเราทำงาน มันก็จะมีการเคลื่อนไหว นะคะ แล้วก็ทดสอบว่า ยาจะต้องสามารถแตกตัวได้ภายใน สามสิบ นาที ถือว่ายานั้นผ่านมาตรฐาน ถ้าเมื่อผ่านการทดสอบทุกอย่างแล้วยาก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ หรือแจกจ่ายให้คนไข้ได้ นะคะ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับหนูแล้วก็กับน้องๆในวันนี้น้องๆคงจะได้ความรู้กลับไปเยอะเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะสนใจที่จะเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกสาขาแพทย์แผนตะวันออกของเรานะคะสามารถเข้ามาดูหลักสูตรการเรียนการสอนได้เลยค่ะที่มหาวิทยาลัยรังสิตพี่ปุ๊กกี้นะคะจะบอกเลยค่ะว่าการเรียนการสอนของเราไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนยังมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะคะที่อยากจะให้น้องๆเข้ามาเรียนรู้กันแล้วมาเจอกันที่วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกสาขาการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ